Oxe'Cure จัดงาน Announcing New Brand Ambassador and Exclusive Lovely Fan with วอร์วนรัตน์พร้อมคว้าตัวหนุ่มผิวเนียนใสไร้สิวอย่างวอร์วนรัตน์ร่วมเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ค่ะ พร้อมทั้งกิจกรรมสุดฟินให้กับเหล่าด้อมหมูยอและคนรักวอจ๋ากันแบบฉ่ำใจณลานเซ็นเตอร์พอยต์สยามสแควร์วันกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ดูแลรักษาสิวของ Oxe'Cure ได้แก่ Oxe'Cure Acne Clear Potion Potion เคลียร์สิวขวดสีชมพูแต้มบริเวณสิวอักเสบ Oxe'Cure Acne Clean Powder Matte แป้งโคนเคลียร์สิว Oxe'Cure Dark Spot Clearing Potion Potion ลดรอยสิว เพื่อไม่ให้เกิดรอยจุดด่างดำ ซึ่งทุกผลิตภัณฑ์ออกแบบมาเพื่อช่วยการดูแลสิวอย่างมีประสิทธิภาพ และป้องกันการเกิดสิวใหม่ค่ะ โดยไม่ระคายเคืองผิวและช่วยให้ผิวเรียบเนียนใสขึ้นอีกด้วยค่ะ
ก็เป็นเกียรติมาก ๆ ที่เราได้เป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ผลิตภัณฑ์ที่แบบว่าเรามั่นใจ แล้วก็อยากให้อยากบอกต่อให้ทุกคนใช้จะได้มีผิวที่ใสนะ เพราะว่าเรื่องสิวเนี่ยเป็นเรื่องเป็นปัญหาสำหรับผมอย่างหนึ่งเลยอ่ะคือสิวขึ้นตอนแรกเราไม่มีวิธีแก้ไขนะแบบบีบก็เป็นแผลปล่อยให้หายเองก็เป็นแผลมาเจอตัวเนี้ยก็คือมันช่วยเราเยอะมากครับ แล้วก็อยากบอกต่อทุกคนนะครับ ตั้งตั้งแต่วันแรกเลย ตั้งแต่วันแรกที่ที่แบบถ่าย ad เลยครับ คือคือตอนแรกเนี่ยลองใช้มาร์คโคนมาดูแล้ว ก็ก็ก็ดีมากสิวแห้งแล้วก็ยุบเร็วมากครับ แต่ว่าพอพอมาเป็นไอ้ตัวที่ใช้สำลีจุ่มครับ ก็ลองให้ให้ทีมงานใช้ดู เพราะตอนนั้นทีมงานเป็นสิวแบบใหญ่จริงๆครับ แล้วพรุ่งนี้เช้ามาก็คือหายไปเลยแบบงงมาก อันนั้นคือแบบจริง ๆ เลย แล้วก็เลยแบบโอ้โหใช้มาตลอดเชื่อเชื่อเลยอะมีอะไรเป็นพิเศษไหมก็คือผมผมกินข้าวนะ ผมว่าอาหารการกินเนี่ยก็คือก็คือหลักๆเลย เราเคยผ่านการกินสมัยวัยรุ่นกินของทอดกิน มันกินอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอหยุดกินน่ะ มันเห็นได้ชัดว่าว่าสุขภาพดีขึ้นจริง ๆ ครับ ก็ดูแลตัวเองนะถือว่าถือว่าเป็นการเล่นกีฬาถือถือว่าเป็นการดูแลตัวเอง เพราะว่า เพราะว่ามันก็ทำทำให้สภาพร่างกายเราแข็งแรงแล้วก็แล้วก็ดีขึ้นก็ถือว่าเป็นการช่วย ผมก็รู้สึกนะว่าพอผมมาเล่นกีฬาแบบประจำอ่ะมันก็ทำให้สุขภาพเราดีจริง หลับก็หลับได้เต็มอิ่ม พอนอนเต็มอิ่มกินอาหารที่มีประโยชน์ มันก็ส่งผลต่อผิวให้มันให้มันมีสุขภาพที่ดีด้วยครับฝากเลยนะครับ Oxe'Cure อยากให้ทุกคนได้ลองความมหัศจรรย์นี้จริงๆ ผมผมเจอมาแล้วครับ กับตัวครับวันเดียวจริง ๆ หา หาแทบหารอยแผลของสิวไม่เจอเลยครับ อยากให้ทุกคนได้ลองใช้เพราะว่าปัญหาสิวเนี่ยมลภาวะในประเทศไทยอ่ะมันง่ายมากที่จะก่อให้เกิดสิวหรือว่าผดนะครับ ก็อยากให้ทุกคนได้ลองเพิ่มความมั่นใจของตัวเอง ก็คือไม่ว่าคุณจะมีสไตล์แบบไหนอ่ะหรือว่าหน้าแบบไหนทุกคนมีรสนิยมเป็นของตัวเอง แต่ว่าถ้าเกิดพื้นฐานของเรามีสุขภาพผิวที่ดีผมเชื่อว่ามันจะช่วยให้เรามั่นใจในแบบของเราได้มากขึ้นจริงๆครับ ฝากด้วยครับ Oxe'Cure